คันนี้ new cedia นะครับ เครื่อง 4G 18 ลูกค้ามาให้ดูแลระบบเกี่ยวกับสายพาน ลูกค้าบอกว่าอยากเปลี่ยนสายพานแล้วก็ให้ดูแลอื่นๆไปด้วย แล้วก็เวลาถอยหรือเบรกมีเสียงดังอะไรแปลกๆนะครับ อันนี้ผมก็ได้ตรวจเช็คแล้วว่าหนึ่งนะครับผ้าเบรกสมควรเปลี่ยนมากแจ้งลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนนะครับผ้าเบรกนี้บางแล้วนะครับ แล้วก็แตกแล้วด้วยนะครับผ้าเบรกแตกแล้วเนี่ยมันจะมีรอยร้าวเนี่ยผ้าเบรกมันหมดสภาพแล้วครับ มันถึงเวลาที่จะเปลี่ยนถึงเวลาที่จะ service แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ ก็ 50 50 อยู่ด้านหลังนะครับ ก็เปลี่ยนไปคู่แล้วก็ทีเดียวไปเลยนะครับ แล้วก็ระบบอื่นๆเนี่ยพวกขี้ผ้าเบรกอะไรเงี้ยเบรกมือนะเอาที่มันติด อันนี้ผมล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานนะครับ อันนี้ผมขัดให้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะพ่นสีเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเจียจานนะครับ แล้วก็พวกนี้เดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดให้นะครับ ขี้ผ้าเบรกหนามากเลยนะครับ ฝุ่นเยอะมากเลย หนามากเลยนะครับ ทั้งสองข้างเลย อันนี้ก็อีกหนึ่งส่วนนะครับ ถ้าพวกขี้ผ้าเบรกอะไรต่างๆเนี่ยเบรกมือนะ ด้านในถ้ามันสกปรกมากๆ เวลาเบรกหรือเวลาถอยมันอาจจะมีเสียงสีอะไรแปลกๆนะครับ หรือว่าติดขัดๆหรือพวกไอ้สลักพวกเนี้ยก็ตายเหมือนกันนะ ก็ตายเหมือนกัน อันนี้เรามาดูแลกันใหม่เลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเดี๋ยวทาจาระบีใหม่ล้างขี้ผ้าเบรกใหม่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานกันใหม่นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับของคันนี้ก็ลูกสูบก็ไม่ติดนะครับ ดันเข้าได้อยู่ปกติทั้ง4ล้อ แสดงว่าลูกสูบคันนี้ไม่ติดนะครับทั้ง4ล้อเลยทั้ง4ล้อเลยนะครับ ผมดันลูกสูบดูละทั้ง4ล้อนะครับ ของคันนี้แล้วก็มีสายพานนะครับ สายพานหน้าเครื่อง2เส้นนะครับ เท่าที่เสียหายหรือลูกค้าแจ้งมา แล้วก็มีไฟหรี่เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ ไฟหรี่ไม่รู้ด้านไหนเดี๋ยวผมเช็คให้อีกที เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเอาอื่นๆไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเอาไปซื้อผ้าเบรกไปเจียจานก่อนนะครับ น้ำขี้ผ้าเบรกนะครับดำปีเลยนะครับ ทุกคันนั่นแหละครับ ถ้าไม่ได้มาล้างนานหลายปีใช้จนผ้าเบรกใกล้หมดขี้ผ้าเบรกจะเยอะมากนะครับ บอกได้เลย อันนี้ขี้ผ้าเบรกคือเบรกมือนะ อันนี้เบรกมือนะครับ โอเค เดี๋ยวล้างให้ซ้ายขวาเลยนะครับ ส่วนหลังจะเป็นด้านหลังหรือเบรกมือติดนะครับ ที่จานดิสเบรกที่มันครอบไว้นะ เราต้องถอดจานออกมาจานเบรกออกมานะครับ จะมองเห็น อันนี้ผ้าเบรกคือเบรกมือนะ ไม่ใช่ผ้าเบรกหลักนะครับผม อันนี้จานเบรกผมได้ไปเจียมาแล้วนะ แล้วก็พ่นสีให้ด้วยดูนะครับ ก่อนที่ผมจะเอาไปเจีย ผมพ่นสีก่อนนะครับพ่นสีเสร็จแล้วก็ไปให้ลงกลึงเขาเจีย มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะ จะไม่เลอะเทอะข้างในนะครับ ด้านในก็ขัดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย โอเคผ้าเบรกใหม่นะครับ ผ้าเบรกใหม่ผ้าเบรกใหม่จานเบรกเอาไปเจีย4ล้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สุดสายพาน โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้ามาให้ผมดูแลนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานนะครับ ทั้ง4ใบเลยนะครับ บวกหน้าหลังเป็นผ้าเบรกบวกหน้าหลัง แล้วก็เปลี่ยนสายพาน2เส้น นะครับ อันนี้ลูกค้าเก่ามาให้ผมดูแลนะครับ อันนี้ผ้าเบรกใหม่ไปลองขับดูแล้วโอเคเลยเบรกนุ่ม อันนี้ผมพ่นสีให้ด้วยนะ พวกนิดอะไรต่างๆนะครับ จะได้เข้ากับล้อแม็กของลูกค้านะครับ บวกหน้าหลังเลย นะครับ เรียบร้อยนะครับ เจียจานเรียบร้อยนะครับผ้าเบรกหนาๆนะครับ อย่างน้อยเราก็มาล้างพวกไอ้ขี้ผ้าเบรกอะไรเงี้ย ก็อย่างน้อยก็ดูแลกันใหม่นะครับ ไอ้พวกนี้ก็พ่นสีให้ใหม่หมดเลยเนาะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาให้ลูกค้ารับรถวันเดียวเสร็จนะครับ มาทิ้งไว้ตอนเช้าหรือว่าก่อนหน้าจะมาทำหาผม ทิ้งไว้ให้ผม วันเดียวเสร็จเอาง่ายๆนะครับ วันเดียวเสร็จแต่มาเช้าๆหน่อยนะครับ มาเช้าๆหน่อย นะครับ ประมาณนี้ เมื่อกี้ผมไปลองขับแล้วนะครับ เวลาเบรกนะครับ โรงกลึงบางโรงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ บางทีเขาก็ <coughs> เจียได้นะครับ บางทีก็คดนะครับ เราก็ต้องไปลองขับดูนะครับ เวลาแตะเบรกเมื่อไหร่นะรู้เลยนะครับ สั่นเนี่ยโบกเลยนะป๊อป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 เลยนะ ผมเคยเจอ หลายโรงกลึงเหมือนกัน เราก็พยายามเปลี่ยนหา สิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้านะครับคันนี้จบละให้ลูกค้าไปใช้งาน ก็ได้ทรงนี้เลยนะครับรถลูกค้านะครับล้อดูนะครับ ผมเก็บหาบล็อกล้อไม่ได้นะครับบล็อกล้อลูกค้ามานะอันนี้หกเหลี่ยม นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไร เป็นน็อตพิเศษอีกนะครับ ผมไปเอาอีกคันนึงมาเปลี่ยนให้มาใส่ให้นะไอตัวพิเศษเนี่ย เกียบจะไม่มีถอดนะครับ เดี๋ยวแนะนำให้ลูกค้า ซื้อเป็นชุดดีกว่านะครับ แล้วก็หาแบบนี้มาก็ได้นะครับ แล้วก็เอาตัวนั้นออกนะครับ เปลี่ยนชุดน็อตใหม่เลย แล้วก็อีกอย่างนึงเราต้องหาบล็อกด้วยนะครับบล็อกของเขาอะแต่ปัญหาคือตัวเนี้ยบล็อกของลูกค้าไม่มีด้วยนะครับ ผมเอาอีกคันนึงมาใส่มาถอดให้ด้วยนะครับบล็อกมันนะไอ้บล็อกกันขโมยอะ ก็ประมาณนี้ โอเค new cedia เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จาน4ล้อนะครับ บวกหน้าหลังเปลี่ยน โอเคครับ จบข่าว
คันนี้สรุปแล้วไปลองเบรกดูนะครับ เบรกหลังซ้ายติดหรือลูกสูบนะครับ เป็นสนิมผมก็ว่าอยู่ทำไมเบรกเวลากดลูกสูบแล้ว <coughs> แข็งๆหน่อยนะครับ แต่ก็กดเข้าอยู่ ผลสุดท้ายไปลองขับให้ลูกค้าก่อนส่งนะครับ ลูกสูบติดนะครับ ถอดออกมาแก้ไขขัดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ทาจาระบีใหม่นะครับ อันนี้ขัดนะครับ สนิมถือว่ากินไม่เยอะแค่เป็นคราบนะครับ แล้วก็ทำให้ฝืดแล้วก็มาขัดให้สะอาดเลยนะครับ ขัดให้ไม่มีสนิมเลยนะครับ ใช้วิธีขัดแบบนี้เลยนะครับ ก็ไล่น้ำมันเบรกใหม่อะไรใหม่จบนะครับ ของคันนี้มาดูตามรูปเลยนะครับ ผมขอบคุณที่มาให้ผมดูแล